อ้าว อ่ะโอเคค่ะกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับกะเทยไม่เคยขาดทุนจ้าพี่จ๋าพี่จ๋าพี่จ๋ากลับมาแล้วนะอ่ะตอนนี้เราก็อยู่กันกับเกมเดิมเลยนะกับตอนเช้า Treasures of Aztec นะจ๊ะสาวถ้ำดักต้นดักต้นดักตุยนะอ่ะวันนี้เราจะเป็นยังไงเรามาเริ่มกันเลยค่ะนะจ๊ะ เออไปเริ่มเลยนะ มาต่อจากเกมที่แล้วนะเติมไปอีกเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะเป็น ห้าพัน ทุนมา ห้าพัน เบ็ดหนึ่งร้อยห้าสิบรอบไปเลยพอดีเป๊ะนะจ๊ะ อ้าวมันจะเป็นยังไงอ่าอ่า เออ อุ้ยกดแรกก็โอ้ย แรงอยู่นะเอ้า กดแรก กดแรกเคต่อเลิศ อะไรอีก อู้ หู แม่ กดแรก ฮัลโหลหนูเอ้ยทรงมันดีเว้ยกดแรกปุ๊บเข้าเลยอ่ะสำหรับวันนี้น้องเทยก็เล่นกันอยู่กันที่เดิมนะจ๊ะ เมกะคิดเกม ดอท ซี ซี นะเออได้ที่พึ่งทางใจก็เป็นกลุ่ม Lucky All Time นี่แหละนะจ๊ะเป็นแนวทางในการเล่นนะใครสนใจก็ใต้คอมเมนต์ด้านล่างเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้เลยนะเออ นี่ก็นี่ก็เล่นด้วยนี่เล่นตามแทบทุกวันเลยเออเป็นแนวทางก่อนเล่นก็เปิดเข้าไปดูดูแบบส่องๆแบบเอ๊ะเอาวันนี้ใครไปไหนไปไหนยังไง เออก็ไปตามๆเขานะ ไปเลย เออ ได้กำไรมาละ สามพัน นะเบ็ดละร้อยกดเบ็ดกดครั้งแรก auto ครั้งแรกปักฟาดเลยจ้ะ นะจ๊ะ อ่าสำหรับคนที่มาชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะฝากคอมเมนต์นะอ่ะให้กำลังใจกันได้นะจ๊ะอ่า โอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้ช่วงนี้เขาบอกว่าสาวถ้ำกลับมาแล้วนะกลับมา top form แล้วนะทุกคนใครเคยโดนนางดูดนางจี้ไปก็ไปจี้คืนกันได้นะไปหยุมหัวเอาคืนเลยนะ นี่ก็จะมาหยุมหัวเอาคืนเหมือนกันนะหลังจากที่โดนนางหยุมหัวไปวันก่อน นะ ผมร่วงเป็นกระจุกเลยค่ะ เนาะ โดนสาวถ้ำหยุม หยุมแรงเลยโอ้ ไป กันต่อแบบน่ารักกุ๊กกิ๊ก เอ๊ะ โย เอโยจีจี้ จีจี้ไปกัดกีมันโลกนี่นี่ได้อีกได้อีกเคเลิศนี่ต่อไหมไม่ต่อจ้า ไม่ต่อไม่แตนไม่ต่อยไม่อุ๊ยเอ้า อู้ ฟรีเกม bet หนึ่งร้อยค่ะทุกคนค่ะ โอ้ยเสียงเสียงหอนอ่า อ่ะ free game bet หนึ่งร้อยเนื่องจากเนื่องจากนะมีลูกเพจนะมีแฟนคลับอ่า inbox มาบอกว่าขอให้พูดภาษาอีสานได้ไหมแต่พูดจริงๆก็พูดไม่ได้หรอกเออแต่ก็จะลองพูดให้ก็ได้กันเออรู้เดี๋ยวว่าคลิปนี้ก็จะลองพูดให้ละกันเนาะเป็นแบบนิดนึงเออ น่ะหลังจากเรามีผัวเป็นคนอีสานมาสักสี่ห้าคนแล้วก็แบบพอพูดได้นิดนึงนะจ๊ะ อ้าวเป็นไงบันเนี่ยเออ เหตุเบิ่งดู เอา free game ขึ้นให้หน่อยแถวเขาบ่อยากอายตีเธอบ่อยากอายเพิ่นตี โอ้ เศร้าเศร้าเศร้า free game อีหยังนี่ free game อีหยัง free game อีหยังสาวเค อ่ะเคหน่อยเคหน่อย เว้ free game ขี้กระตือกหาย free game ขี้กระโลงโปงขี้กระลุยปุยหายเธอบ่อยากอายไหลธรรมดาติ free game เธออยากอายเพิ่นบ่โอ้เศร้าเศร้าเศร้าพี่น้อง อย่าไปหาหวังน้ำ free game นี่เฮ็ดจังเสียเฮ็ดจังเสีย นี่เฮ็ดจังเสีย โอ้ เข้าก็ยากเข้ายากกับว่าจ่ายเศร้าซื้อค่ะจบนี่ ซื้อ free game bet สองร้อยในราคา หนึ่งหมื่น บาทค่ะจบ มึงจือบอ อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า free game ซื้อเนี่ยมันจะเป็นยังไง นะเอาเห็ดเบิงดูเห็ดเห็นมันเบิงดูนี่ free game เสียเงินซื้อนี่หมื่นหนึ่งนี่เอา อันหนึ่งครั้งหนึ่งเทียผ่านไปสองเทีย สองเทียสาว สองสามเทียบัดนี้ เออมาอีกเบิงดูนี่นี่แน่สิบ คือบ่สิบ สี่เทียบัดนี้ เอาห้าเทีย เอา นาลาแล้วดิ พี่ เอาห้าครั้งแล้วเอาหกครั้งเอา เจ็ดเอา เอา แปะเอาเอ้ยเฮ้ยโย โยเออนี่ห้าพันสี่แบบนี้แบบนี้จ้านะเป็นตัวอย่างที่ดี เออแต่ก็ยังไม่คุ้มอยู่ดีนะอีกสักสักครั้งสิ ห้าพันสี่ไป นี่นี่สี่หมื่นสามอู้อีเขียวเลิศ เออเอามาอีกเอามาอีกเอามาอีกมึงดู โอ้เนาะ อ้าวแต่ก็ได้หยุดตัวโลยอยู่นะไม่ใช่กระตึกนะไม่ใช่กระหลงโป่งนะจ๊ะ เออ คำมันไหนยังสี่ก็คือสิบ่ไห้แต่แหลกนอสาวเสียฉันสื่อฟี่อย่างนอเยี่ยง โอ้ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะนะจ๊ะนี่แน่นี่แน่มันก็ได้อยู่ มันได้อยู่นะแม่เออ เอานี่ เห็นไหนต่อบ่เรียนต่อละเดียมันสิเสียเดียเอาให้มาสรุปเกมกันเนาะ จ้าพี่สำหรับวันนี้โอ้ย โอ้ยแป๊บหนึ่งจูนสมองก่อน โอ้ยภาษาอะไรเนี่ย ค่ะ today is no อ่ะสำหรับวันนี้ อ๋อ สำหรับวันนี้นะคะมากับทุน ห้าพัน บาทนะ จากต่อจากที่เราเล่นเกมรอบที่แล้วได้มาประมาณ สี่พันเก้าร้อย เออ ก็เติมเข้าไปจนมันเป็น ห้าพัน ห้าพันปุ๊บก็นี้เลย แล้วก็มานี้เลย สาวถ้ำรอบสองนะจ๊ะ จบกันที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาท นะจ๊ะ โอ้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 ครึ่งแสนคุณแม่คุณแม่ มาอีกแล้ว มาท้ายเกมช็อตสุดท้ายอีกแล้วนะ ช็อตสุดท้ายของฟรีเกมด้วย อู้หู ลุ้นมาตลอด เข้าเฉย โอเคสำหรับวันนี้นะจ๊ะ ความหวังยังมีอยู่จริงต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะจ๊ะ ใครที่ชอบใครที่กำลังดูอยู่ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกดแชร์ให้ด้วยก็ได้นะ คอมเมนต์ด้วยกันได้นะจ๊ะ พูดคุยกันได้ปกติเหรอสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้าแม่ เฮงๆหมั่นๆกันทุกคนจ้า